ที่นี่ศูนย์เรียนรู้จัดการขยะครบวงจรเขตคลองเตย ตั้งอยู่บนเกาะพระโขนง เป็นชุมชนบนเกาะเพียงแห่งเดียวของกรุงเทพมหานคร มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ คนใน ห้าสิบแปด หลังคาเรือน บนพื้นที่เกาะประมาณ สาม ไร่ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ นายสุพจน์เกตโตการผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจกลุ่มบริษัทดาวแห่งประเทศไทย ชื่นชมในความร่วมมือของชุมชนจัดการตนเอง ที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สร้างอาชีพในครัวเรือน ผลิตสินค้าใช้เองบนเกาะเพื่อลดรายจ่าย และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ตรงกับแนวคิดกลุ่มบริษัทดาวแห่งประเทศไทย ที่เน้นความยั่งยืนในการต้านโลกร้อน หยุดขยะพลาสติก และส่งเสริมวงจรรีไซเคิล เพื่อสนับสนุนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า ตามแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียน
เรามีโครงการหลายๆโครงการที่จะพยายามลดปัญหาขยะพลาสติกออกจากสิ่งแวดล้อม ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ ซึ่ง เอ่อเป็นที่มา สำคัญนะฮะ ที่เราพยายามจะหาชุมชนตัวอย่าง เพื่อที่จะสร้างโครงการตัวอย่าง ให้เอาไปต่อยอดให้กับชุมชนอื่น
สำหรับการสนับสนุนและส่งเสริมองค์ความรู้ในชุมชนที่ผ่านมาดาวได้จัดทำระบบการแยกขยะให้ชัดเจน ปรับปรุงพื้นที่แยกขยะ รณรงค์การคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ทดลองนำแอปพลิเคชันออนไลน์มาใช้ในการซื้อขายขยะรีไซเคิล และจัดระบบบริหารการขายขยะรีไซเคิล และรายได้จากการให้บริการเข้ามาศึกษาดูงานจากหน่วยงานและชุมชนอื่นๆ เพื่อเป็นสวัสดิการของคนในชุมชน
ทุกอย่างมันจะบอกว่ายากหรือไม่ยากคือมันก็ต้องลงมือทำนะคะถามว่าทำงานกับชาวบ้านทำงานพวกนี้ทำงานนั่นถามว่ายากไหมยากแต่ว่าความยากก็คือมันเป็นงานที่ท้าทายแต่เราต้องทำถ้ามันจะบอกว่ายากฉันทำไม่ได้มันก็ไม่ใช่คือต้องทำก่อนแล้วถึงจะบอกว่าทำได้ไม่ได้ค่ะ
โครงสร้างการบริหารจัดการขยะแบ่งเป็น สี่ ประเภท ได้แก่ขยะอินทรีย์ร้อยละ สามสิบเอ็ด จะนำไปทำก๊าซชีวภาพ ปุ๋ยหมักเศษอาหาร และปุ๋ยหมักใบไม้ สบู่จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว ขยะทั่วไปร้อยละ ยี่สิบเจ็ด ส่งเสริมแนวคิดการใช้ให้น้อยที่สุด หรือใช้เท่าที่จำเป็น และการใช้ซ้ำ ส่วนที่เหลือจะนำส่งกทม โดยส่วนที่นำมาใช้ซ้ำ มีการนำไปทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ หรือเปลี่ยนรูปร่างเพื่อการใช้งานในรูปแบบอื่นๆ เพื่อยืดอายุของเหลือใช้ไปสู่หลุมฝังกลบให้ช้าที่สุด ขยะอันตรายร้อยละหนึ่งนำส่งกทม และขยะรีไซเคิลร้อยละ สี่สิบเอ็ด นำไปรีไซเคิลกลับเป็นวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อนำไปจำหน่ายเป็นรายได้ต่อไป
เรายังคาดหวังว่าเราจะเอาความรู้ความสำเร็จที่ได้จากโครงการนี้ เอาไปต่อยอดนะฮะจัดเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อขยายความรู้นี้ ไปให้กับชุมชนอื่น แล้วทำให้ชุมชนทั่วประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นชุมชน Zero Waste ให้ได้